มาทานอาหารกลางวันนะคะ ที่วากายามะนะคะ มาไกลมากมาตามรอยของเอ่อเพจกินอยู่ดีนะคะ นี่ก็เป็นจานใหญ่เลย บอกมานี่ต้องสั่งจานใหญ่นะคะ อันนี้ค่ะแทนนี่มีหลายอย่างเลยนะคะเอาตากล้องบรรยายหน่อย มีหอยเม่นอันนี้
นี่ไข่หอยเม่นนะครับ
นะคะ ไข่หอยเม่นแล้วก็ปลา
ปลาทูน่า
ปลาทูน่าปลาไหลนะคะกุ้งหวาน
ปลา
มีปูมีไข่ม้วน
อ่า
แล้วก็
เมโทไกไข่ปลา
ไข่ปลานี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ด้วยปลาเงิน
มีกล้ามปูแล้วก็
อันปลาเงินเนาะ
โอโทโร่
โอทาโร่ปลาหมึก
โอโทโร่
โอโทโร่นะคะ
เป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลา
นี่
สันไอปลาทูน่า
ค่ะแล้วข้างในก็มีซ่อนอยู่
มีหอยเชลล์ด้วย
หอยเชลล์ด้วยนะคะ
หอยเชลล์อยู่นี่
จะทานให้อร่อยนะคะ